และจะยกคอหรือเด็กแถวหน่วยนาพอเข้าใจเธอไม่ได้ยากจน หรือหน่วยกระตนมานานนัก ขาดพอหรือหน่วยนาผู้ที่เป็นที่รัก แม่งามปัก จึงพลัดพราก และรีบพลัดมาแท้เลย จากแต่แม่ผู้ชรามาอยู่กับตามุนีตั้งจอนกิจสิทธิ์ฤาษี ว่าหน่วยนี้อย่าเลวไหล ได้ยินข่าวจากราชวังบัลลังก์ใจจะตั้งใจบอกให้ กับจุดใจนวลงอเรียกเธอมามายามเช้า แล้วให้เจ้าเธอฟังว่า ในน้อยใจ
กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
สวัสดีลูกนะอ้อยใจ คนเราลูกเอ้ยนะเธอนี่จากวัดว่าจากบ้านมาอยู่วัดที่นี่พอได้สั่งสอน
ลูกด้วยความลำบากยากจนจะไม่ได้หลวงพ่อไม่ได้บุญของท่านอาจารย์ ลูกคงไม่มีวันนี้หรอกเจ้าค่ะ
ปันนี้แหละลูกคนเราจนเงินทองจนกันได้อย่าจนความคิด อย่าจนความพยายาม จนเงินทองมันไม่ใจปลื้มได้ลูกอย่าจนความคิด คนที่อยากจะสำเร็จนี่ก็ต้องอย่าขี้ขลาด และอย่าประมาทให้เกินเหตุ สิ่งใดก็ตามแต่ถ้าทำด้วยความขี้ขลาดเราสำเร็จยากเพราะเราไม่กล้าลงทุน ถ้าทำด้วยความประมาทก็สำเร็จยากเพราะว่าเราปรีพร่ำ ไม่เอารายละเอียดของงาน ไม่ละเอียดอ่อนพอ คนเกิดเป็นคนอย่าขี้ขลาดอย่าประมาทให้เกินเหตุคงไว้ถึงคุณธรรมลูกนะ ทีนี้พ่ออยากให้เธอเดินทางลูก
ไปไหนเลยเจ้าคะ
เธอเดินทางจากวัดนี้ไปยังเทือกเขามรณะ ไปนำยาวิเศษมาทูลราชาได้เธอจะได้เป็นศรีสะใภ้ขององค์ราชา นะรักษาราชินีกับราชธิดาให้พ่อคิดว่าเธอทำได้ ลูกศิษย์พ่อนี่พ่อมั่นใจ
ก็ด้วยบุญและกรรมจะขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมล่ะค่ะคุณพ่อ หนูจะไปได้มาหรือเปล่านั้นก็ขอบุญบารมีของอาจารย์
นั่นนี่ลูก นายโตนายแก้วนายโตกันตามน้องไปกัน เฮ้ยก็จะเตือนจะได้พูดแต่ไม่ได้ ให้ไรวะว่าเตือนจะได้พูดไม่ได้วะอย่าแก้มแต่ลูก คือพอให้เธอไปเตือเข้ามรณะลูกแล้วตั้งแต่คำว่ามรณะนี่มันไม่ความว่าเพื่อฉัน มรณะก็มันไม่ความว่าแต่งงานนะลูกอ๋อ เฮ้ยผมได้มรณะที่ชนะตั้งแต่เกิดไม่เคยได้มรณะเลย เฮ้ยกูก่อนประชุมเปลืองให้
ใจลูกไปกับพวกพี่ๆสามคนเหล่านี้ก็เป็นใครเลยเจ้าคะ
ก็เป็นศิษย์วัดเขาลูกมาอยู่นานแล้ว
แต่หนูยังไม่รู้จักเลยอ่ะ
งั้นไปคุยกันก่อนนะลูก
ค่ะ สวัสดีนะคะคุณลุง
แกไม่แรงอะน้อง อยากปีเลยกับลุง อยากลุงพ่อ
เรียกยังไงถึงจะขานจะพูดล่ะคะ
อยากปีน้อง อยากปีเลย
พี่ทำไมผมขาวอ่ะ
อ๋อ คนเราอ่อนหรือแก่เราอย่ามาแลกันแต่สีผมแหละ แต่เลือดลมเนาะพี่ทองสมบูรณ์ เข้าใจไหม ใครได้เป็นกิ๊กแต่จะไม่เสียหลักอะ เพราะพี่จะเน้นหนักแต่เรื่องจึงจักปูนๆอะ ปนแล้ว เรี่ยวแรงอย่างแข็งสมบูรณ์ อย่างปูนๆในตึงตานี่ อันแน่ในปะนั้นแน่
สรุปไว้เรียกพี่เลยคะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วอะ
ถามใครครับ
คุณอายุเท่าไหร่
ในบัตรประชาชนมัน 18 ครับ
ทำไมอ่อนจังล่ะคะ
คือตั้งแต่ทำบัตรรุ่นแรกพี่ไม่เคยต่อบัตรเลย
ทำไมอะ
ขี้คร้านแก่ ต่อทีแก่ทีคร้านมาเสียเวลา
พี่ทองนี่แก่หรือเปล่า ก็ผมหงอกอ่ะ
คือพี่ไม่ใช่หงอกน้อง ผมที่ว่าขาวนี่ คือพี่ไปซื้อครีมทาหน้าขาวมาใช่ไหม
ครีมทาหน้าขาว
ครับ
ไปทาที่หัวเลยครับ
ไม่ใช่ทาที่หัว แต่ว่าพี่ทาแต่หน้าเลย ถึงพอนอนหัวมันพลัดหมอน พอหัวพลัดหมอนถึงครีมมันไหล ใช่ไหม ไหลมันเหงื่อออก ครีมไปอยู่ที่หัวหมด
จึงหัวขาวใช่ไหม
ครับ ไปซื้อมาแต่ไหนลูกครีมทาหน้าขาว ซื้อมาแต่เฮเยนนะ ที่ไหนก็ เฮเยน ตรงไหนล่ะเฮเยน ฉันไม่รู้จัก เฮเยนที่เขาเปิด 24 ชั่วโมงนั้น แต่มอนปล่อยเมีย เขาเรียกเซรุ่ม ไม่เซรุ่ม มันเซรุ่มนูยาจีดูเลย ไอ้โตกำลูเป็นกัน โยปานนั้นนายโตไม่รวยเลย นายโตมาเรียนในวัดศึกษาวิชาความรู้นำพาไปพาตนลูกนะ อันนั้นอาจารย์ผมรับเนี่ยตอนนั้น ปล่อยตามเลยที่ลูกว่าสัจจังคืออะไร สัจจังคือป่าสงวน สัจจังมันไม่ใช่เปรต คำว่าสัจจังมันหมายถึงสัจจะใช่ไหมอาจารย์ อันในลูกสัจจะครับ ถึงสัจจะคืออะไรลูกนายทอง คือกลุ่มออมทรัพย์ครับ ทำได้ได้กันนะกับกูเคยดีว่าเคยกันนะ กันแดงเลยโบแก่ตายโหงเลยเปรตนั้น ผมมาจริงกูเราทำเลยตัว ทำในใจอะ เข้าใจไหม ท่องได้ไหมนายโต เพื่อที่ฉันใกล้พอได้ไปช่วยสวนช่วยไร่ ราดนาจีนเป็นไหม ราดเป็น เคยราด หัวดอย แต่วันที่ไปคลอง ราดนาจีนนี่มันจะไปราดตรงกลางคลอง ราดนาจีนว่าพรือ มายำ ไอ้นั่นก็แค่มายำแล้วก็ มายำวุ้นเส้นเยอะ มายำภันเต มายำภันเต วิ่งปลุ้งวิ่งปลุ้งไม่ตกใจคอยา ซอยติดสระเดก็สิว่า ไอ้ไรจะบ้า เปรตเปรต ห่านกันไม่ทำแม่อายเพี้ยน แม่ทำงานไม่ทำบุญไม่ทำสร้างแต่กรรม คอยไอ้โต หันวันนี้ไปรบกับพ่อท่านอยู่ในวัด เข้ามาวัดนาพรือมารบท่าน รบไซ ไม่ใช่รบไอ้นั้น เรารักกัน รักกัน ไซ ควรพาคั่วแกงคั่วไหล พาแกงคั่วไหลมาถวายพ่อท่าน ในวัด พาแกงไหลมาถวายพ่อท่าน พามาสองถุงตึบๆ ใส่จัน พ่อท่านนั้นพอเห็นกูหิ้วจันแกงไหล ร้องเพลงธันวาขึ้นเลย ร้องธันวา โยมจะให้ฉันหรือไม่ให้ฉัน แกงคั่วไหลหรือเปล่า ขูดมาขาวๆ รูดมาขาวๆ แกงใส่พร้าวไหมเอ่ย อย่ามาทำเฉย อย่ามาทำเฉย แกงถึงเคยไหมเนี่ย นี่มันปลาไหลหรือว่างูน้ำ ตักมาสองชามพูน เหยื่อไหลสูญ เพราะแต่หัวกา ปลาไหลไปไหนเม็ด ไหลไม่มีเกล็ด ไหลมันมีเกล็ดได้ไง ไอ้ไหรแกงไหว้พระ งูน้ำมันเนี่ย ได้เจ็บเปรต แกงงูน้ำไหว้พระ พี่อยู่ปานนั้นนะกูไม่ใครก็ จริง แล้วแกงเปของเขาตามใจตามพี่เลย ทำจริง ได้หลายสิ่งของเขาเหลืองๆ ทีนี้การเดินทางพาเอาใจไปนั้นนายแก้ว ชำนาญทางไหมลูก ผมไม่ค่อยชำนาญทาง อาจารย์ในป่าไม่ค่อยได้เข้า นายแก้วแต่ชำนาญทางในป่ามั่งที่ไปเทือกเขามรณะ ผมเลย ผมเคยพรานนะ คนนี้นายพราน นายพราน ไปเรียนมาจากไหน จากลูกชายของโก โก โก แต่งหลง แม่มันจบไป 2 เดือนนะยังที่จำอยู่เลย ผมติดใจหนังเรื่องนั้น
คุณนี่ชื่อทองใช่ไหมคะ
ครับ พี่ชื่อทองครับ นามสกุลโตทั่วไทยครับ
เหรอคะ
ครับ เล็กๆ กระดาษ 3 บาท
คนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อแก้ว นามสกุลไม่แคล้วรักเธอครับ ไอ้แก้วมึงไปเปลี่ยนชื่อดีกว่านะ อีโตกับคริสเจ้าหน้าเปรตเลย ชื่อเปรตได้มาเปลี่ยนเพื่อนเหรอ ชื่อมันสั้นๆ ชื่อมันเพราะๆ ก็ใช่ไหม อย่าชื่อเปรตๆ อัน ตั้งชื่อมันดี มันพอได้ฟังไอ้ไพเราะ มึงนี่แปลกๆ โย
คนนั้นชื่อแก้ว
ครับ พี่แก้วครับ
อ๋อ แล้วคนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
ผมคนจีนครับ
คนจีน
ครับ
คนจีนเหรอคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
หวังแกงเหลือ ชื่อน่าพาไปงาน
มาจากไหนอะคะ
มาจากมณฑลตุงยัง
ชื่อหวังแกงเหลือ
แกงลูกเขือหวัง หวังออกไปหน่อย
พูดภาษาจีนได้หมดทุกคำเลยใช่ไหม
คำแรกได้เป้กับภาษาจีนไม่รู้เลย
สมมุติว่าผู้ชายชาวเมืองจีนมาเจอผู้หญิงสวยๆเขาว่าไงคะ
ไก่จ่อง แต่งจากไก่จ่อง แม่มต้อยกับจองมันในตัวมันจะตัดแต่จีน อย่าไปแรงนะ เพราะนั้นน้องไม่ใช่ผีนะพี่ต้องคนนี้สามารถจะดูแลเธอได้
จ้า
ครับมีอะไรน้องเบิกมาได้เลยคือผีตัวนี้เป็นผีใจได้เลยใช่ไหมน้อง
ค่ะน้องนับถือพี่ทองเป็นพี่ชายค่ะ
ครับเราก็ต้องไปทีเลย แต่มาจากปีเป็นเพื่อนยังเป็นเรื่อยๆก็รู้ดีใช่ไหม ไร ดังจอยนู่น นะน้องนะ
ค่ะคือพี่ตอนนี้เป็นพี่ก่อน
กับพี่คนต่อไปแล้วเป็นเพื่อน
ค่ะเป็นเพื่อน
ก็เป็นเพื่อนครับอันนั้นใช่ไหมไอ้นี่อยากเตียวกินกันนั่นไม่ไหวไร คุยกันในไร น่าจะนะ
พี่ทองนี่เป็นคนภาคไหนคะ
คนภาคกลางครับ
คนภาคกลาง
ครับ
บ้านอยู่ไหนคะ
อยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมินี่มันอยู่แถวไหน
อยู่ระหว่างป่าบอนกับหาดใหญ่ รัตภูมิไอ้เปรต ชัยภูมิ
พูดภาษากลางได้ไหมล่ะ
ฮะ
ภาษากลางพูดได้ไหม
ภาษากลางพี่แหลงจะเปลี่ยนเลย จะเปลี่ยนเลย
เด็กจ้า
ครับ
อยู่บ้านนี่ทำอาชีพอะไรคะ
พี่เป็นชาวประมงครับ
ชาวประมง
ครับ
ทำอะไรคะ
ตรงแบส
ทำอะไรนะ
ธงแบส พักพวกกับพี่เบิร์ดอ่ะ คือพี่เบิร์ดแกธงชัย ไอ้นี่พี่ทองตรงแบส
ทองเม็ดนี่มันเป็นอาชีพด้วยเลยคะหลวงพ่อ
อันนั้นต้องเป็นอาชีพของชาวบ้านที่หาปลากิน
ก็ทำยังไงบ้างกับพี่ทองตรงเบ็ดเนี่ย
คือขั้นแรกตรงเบ็ดเราต้องทำคันครับ
อะไรนะ
ทำคัน
คันอะไรคะ
คันบงคันเบ็ดโอ้คันบงหน่อย ผมนึกถึงเรื่องนู้นนะเรื่องคราบ
คันเบ็ดเลยคะ
ครับคันเบ็ดครับ
คันเบ็ดนี่ก็ทำยังไงคะขั้นตอนอ่ะ
คันเบ็ดคือเราไปตัดไม้ไผ่ยาวสองปลองไม่ต้องสีบองมาถึงป่าเสก ป่าเสกแล้วเพลกผู
ที่นี้ล่ะคะ
เหลา
อะไรนะ
เหลา
ทำเกาเหลา
ไม่ประเกาเหลาทีเดียว นั่งคออยู่ภายในเหลา
เหลาไม่ไผ่
ครับไม่ไผ่ครับ
พอเหลาแล้วล่ะคะ
พอเราแล้วก็จัดการไปซื้อดาดแก้วมาทิศ งั้นหวาวเลยนั่นไม่แก่แบด ลืม ไอ้นั่นวาวเลยนั่นก็ไม่ใช่แบด
ไอ้แบดที่ทำไงอ่ะ
พอเราไปเลินแววแล้วไปซื้อสายแบด ซื้อสายแบดมาสักแคส
ก็ขายยังไงอ่ะ
ขายเป็นคอส ซื้อมาสักคอสเราเคลียร์พอหมดแคส ถ้าเราใช้ไม่เม็ดเราคลิงไว้ในแคสมันอยู่ในคอสหรือไรล่ะ โอ้ได้รังรังเว้ยคุณรังเว้ยรังเว้ยรังใจแล้วเก๋ใจแบด ในแคสในคอส จริงในแคชในคอส กุงมอส ออส อย่าเปลี่ยนดัง
ที่นี่ล่ะคะ
ทีนี้พอเจอสายเบ็ดมาแล้วจะไม่ติดใจ
ค่ะ
เราไปเจอทาเบ็ด
ตาเบ็ดนี่มันเป็นยังไงคะ
มัน เป็นเฮียงนั่น คล้ายๆกับไพ่ตัวเนี้ย
ตาเบ็ด
ครับพอเจอสายเบ็ดเสร็จแล้วเราไปเจอตาเบ็ด แต่ไม่เจอไม้ปลอมอะไรหรอกตำเต้าเลยรถเหลืองกูจะไม่เลยกันไหน ก็จ้า
คุณเนี่ย ซื้อสายเบ็ดมาแล้ว
เอามาเกี่ยวเยอะกับตาเบ็ด
อะไรนะ
เกี่ยวเยอะ
อะไรนะ
เกี่ยวเยอะกับไอ้เรื่องเกี่ยวเยอะครับเกี่ยวเยอะครับ
เกี่ยวเหยื่อคะ
ฟังก็แล้ว
เกี่ยวเหยื่ออะไรคะ
เนี่ยเดือน
เดือนไหน
มีนาคม แมวได้กับปฏิทินเลย เปิดแต่แล้วคุณได้กวนมันมากกว่า เฮ้ยเดือนลวดเดือนลวด
เดือนนี้มันอยู่แถวไหนอะคะ
เดือนมันอยู่ในดิน
การที่เราจะได้เดือนต้องทำไง
เราต้อง กุด
อะไร
กุด กุด
คุดกับอะไรคะ
ชอบ
ถ้าไม่มีชอบ
ก็ แควกกับปลา
มันไม่เหมือนกันเลยค่ะคุดกับแควก
อย่าแลกนะลูก ไม่ช่วยไม่อามเราคนยิง แต่แรกเรื่องแควก เดี๋ยวโปรอะไรแควกอย่าเปลือยแควกดูกล้อง ตำเต้าดูสิ ตำเต้าดูสิกับ
มันเป็นแบบไหนเลยกับแควกกับคุดเนี่ย
คือแควกเรา คุดเราโจกลงลึกโจกลงลึกตาแควกเราแควกดูดิน
เดือนเลยคะ
ครับ
ชอบมันเป็นยังไงเราไม่รู้จักชอบ
อยู่ในไม่รู้จักชอบ หาหอนคุดหลุมขี้ไม่แรง
เป็นยังไงชอบ
มันเป็นเล่ม
เป็นเล่ม
อันไม่ฟังแล้ว
เล่มหนึ่งมีกี่หน้าคะ
ไม่ใช่จะมุด ชอบเล่มอยู่หน้าเดียว
อ๋อ มันเป็นยังไงอ่ะ
มัน ที่มันมีดำนั่น รู้จักไหมดำ
ที่ไว้ทุกดินเลยคะ
ดำชอบไม่ใช่ดำสิบล้อ
อ๋อแล้วคุณนี่ตรงแบตเป็นอย่างเดียวเลยคะ
ไม่ครับแต่ว่าดูแลวิช
เรียนสาขาวิทย์
ไม่พักเรียนเราเด็กในท้อง วิทย์เป็นเด็กเรียนดู
ฉันหมายถึงว่าวิทยาศาสตร์
ใครวิทย์กับศาสตร์เราก็วิทย์กับทั้ง ศาสตร์ไว้ผู้นั่งตั้งดูวิทย์ตีโปตะลุ วิทย์ปลือกับศาสตร์
คนเรียกวิทย์ปลาเลยคะ
ครับ
การที่เราจะวิทย์ปลานี่เราต้องทำไงบ้าง
เราต้องหาหนองครับ
อะไรนะ
หาหนอง
ฮานอย
คนเวียดนามเลย หาหนองมันก็ไม่ใช่งานน้อย
หาหนองเราหาที่ไหนคะ
ไอ้แกบอกว่าหมอเตะบุ้งกูนี่ เปรตนะก็มันน้องคุยตายแล้ว
หาหนองเลยคะ
ครับ
ทีนี้พอเจอหนองแล้วอะ
พอพบหนองเราลงไปในหนองครับ จัดการเรือยาขึ้น บาวีบาเวทเรือขึ้นมันบอกหมด
อะไรบาวีอะ
ก่อนมา บอกแล้วนะกู ให้เธอเดินทางเลยลูก
นะ คุณลูกจะลาหลวงพ่อ ขอให้ท่านอาจารย์อยู่อาศัยที่วัดวายนี้รอคอยอ้อยใจนะเจ้าค่ะ ลูกจะนำความสำเร็จมาสู่วัดหลวงพ่อ
การนำความสำเร็จมาสู่วัดน้องเต็น อาจารย์นี่ชื่อว่าอาจารย์บุญล้อมหลวงพ่อจะรอคอย
ค่ะ
ไปลูกไป
ลูกนมัสการลาหลวงพ่อ
ผมไม่ได้ฤาษีนะฤาษีนะ ผมไปเลยฤาษีไปไหนต้องให้โชคดี ให้โชคดีมีชัย อันต้นไว้พ้นนะผมยอดรักเต็นมานะ ไม่ ไปตั้งกับเรานมัสการลาอาจารย์คนแกมาเรื่อยๆ ผมไปแล้วชี้นะ ชี้ไปตลอดโชคดี เดินทางให้ไปปลาชนะมานแก้วกลาดลงนะกับ ไว้พ้นมั้งเลยค่อยไปเร็ว ใครเจ้าโชคดีเดินทางตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ไอ้โยแกงกูปลัดบ่อโย แต่ปลัดบ่อเพื่อตกน้ำไม่ไหลยังไม่ใจได้เลยแต่ไม่ใจบ่อไปทางกลับ ไปไหนโต้เดินทาง ไปผมน่ะคนนั้นจะนะ ร้อยน้ำโปกผมกันเจ็บอยู่นะ อย่าไปเป็นกระเทยก็แล้ว มันโบลังโรงแล้ว ร้อยก็โปกผมกันแต่ใจเราเป็นกระเทย เป็นไม่ได้ใครว่าไรสุเนาะเป็นนะ ว่านังไว้พ้นหรือเมื่อบังเอิญ เมื่อนาจาก ว่านังไว้พ้นแล้วเมื่อบังเอิญจากอารมณ์ เจ้าเดินข้ามลำธาร หรือว่าปานปรึกษา ตั้งแต่คอยผู้บัณฑิตผู้เป็นศิษย์ของอาจารยาข้างหลวงตาวาสาโล เพราะคนโกเขารอชม ไอ้เพราะคนโกเขารอชมมา ใจกลางเมืองของดินแดนราชวิถีนคร ผมนำพาสายตาพี่น้องพบกับชนเขตเทศบาลในเมืองหลวงของดินแดนราชวิถี ผู้ชายคนนี้ก็คนไทยเชื้อสายจีนชื่อว่านายเจกจอง ก็เป็นผู้ที่ร่ำรวยมีชื่อเสียงในละแวกนี้หรือว่าในสถานที่แห่งนี้ ก็เก็บหอมรอมริบด้วยความประหยัดมัธยัสถ์ คนเราไม่ว่าใครก็ตามแต่ ได้เงินวันละ 10,000 ถ้าเราจ่าย 15,000 มันก็ไม่มีวันเหลือเก็บ ได้วันละ 100 บาท เราเก็บวันละ 20 บาท เรามีเงินเหลือเก็บ เพื่ออนาคตของชีวิตลูกหลาน เพราะมันกงกรรมกงเกวียนไม่รู้จักจบสิ้นบนยุทธจักรของความเป็นโลกมนุษย์ นายเจกจ้องวันนี้ได้เขียนป้ายรับสมัครคนงานไว้ที่หน้าบริษัท ก็เปิดบริษัทห้างเทปด้วย สนับสนุนศิลปินชื่อดังมาแล้วหลายรายมากมาย กระผมกล่าวมาถึงหนุ่มบ้านนอก คือนายชัยวัฒน์จากบ้านนอก เขาไม่มีงานทำ เขาไม่มีวุฒิการศึกษา ไม่มีใครรับให้เขาได้ทำงานหรอกครับ หาน้ำใจในเมืองหลวงมันหายากกว่าน้ำบ่อที่บ้านนอก วันนี้นายชัยวัฒน์เห็นป้ายโฆษณาเขียนรับสมัครคนงานก็เลยวิ่งเข้ามาที่นี่ โอ้ สวัสดีครับเถ้าแก่ โปรดเมตตาผมด้วยเถอะ พี่นุ้ยพี่เท่งมาทางนี้ก่อน ก็รับสมัครคนงาน
มาเลย เดี๋ยวฉันรู้ใครรับทำไรมั่ง มา มา เปิด เปิด จีฮีเหลียวเนียงเนียง กว่าจึกขบายโชบาลิโคบังคังจะลังกึง บีเชียลังคังคงกะลังขึง บองกะลึงบึงไข่จะไหลคง บอจีเลียวกะเจียวแหลกแคกขลิด ไก่ตาอิดบิดจะลองกองกะไล
ไอ้ร้อย ไอ้ร้อย
จีนแหละมึงไม่รู้จัก กูชัดเจนแหละ คนจีน
คนจีน เออ พี่นุ้ยมาคุยดีกว่านะ พี่นุ้ยเคยพูดกับคนจีน
ครับ พี่เคยแหลง
มาทางนี้พี่นุ้ยมาคุยดู เผื่อเขาพูดดีรับเราทำงานนะพี่
หวัดดีครับบัง
ก็เคยอยู่กับจีน กับจีนเรียกบัง
หวัดดีครับโก สวัสดี สวัสดีนะ ลื้อเป็นควยมาแต่หน่วย สองหน่วยกับของผม ก็ไอ้เท่ง ไอ้ร้อย
แต่ว่าเราลูกไก่คนละกี่หน่วย ก็ว่าเป็นใครมาแต่ไหน
อันนั้นลื้อเป็นควยมาแต่ไหนอ่ะ ผมเดินทางจากบ้านนอก นี่น้องชัยวัฒน์มันลาแม่มาทำ
ไอ้บุญลาลูกลาเมียมาเพราะลำบากยากจน
พอลำบากยากจนนะ
ครับ
เลี้ยวลื้อมากันกี่โค้งอ่ะ กันหลายโค้งอ่ะครับ แค่ตรงมาถึงควนมีดตรงนั้นถึงมาเลี้ยวเด็ด สามแยกป่าชิง
โค้งหนึ่ง ว่ามากี่คน
อ๋อ มากันสามคน อ๋อ มากันสามโค้งนะ แล้วลื้อมากันกี่วันแล้วอ่ะ 7 วันแล้วครับ วันนี้ลื้อมากัน 7 วันแล้ว ไม่เคยไม่ใจใจอ่อนมัวบงผมหรอก ใช่ไปเปิด
ว่า 7 วัน
อันนี้ลื้อมาหลอกไรอะ มาครั้งนี้มาหลอกว่าขี่เรือมา ใครขี่เรือมานะ ใครว่าขี่เรือมา อ๋อ เดินมานี่ครับ อ๋อ เดินมานะ
ครับ
ดีแล้ว ดีแล้ว อยากทำงานแบบนั้น ครับ อยากทำงาน ถึงลื้อรออยู่บังทำอาชีพไรอะ อยู่บ้านผมตัดยาง
อ๋อ ตัดยาง
ครับ ตัดยางนี่ขายขี้หรือว่าขายน้ำอะ ฮะ ว่าลื้อขายขี้หรือขายน้ำ ผมเป็น คือ ว่าลื้อนั้นขายขี้หรือว่าขายน้ำ ผมประกอบคำรับสารภาพครับ ไซอะ ทำแผน
ทำแผน ทำแผน ประกอบคำรับสารภาพ
ไม่ประกอบเลย
ทำแผนลื้อละ
อันนี้ลื้อขายยางแผ่นนะ
ครับ
อ๋อ ดีแล้ว ดีแล้ว ถึงลื้อชื่อไรอะ ฮะ ว่าลื้อชื่อไร ใกล้ๆ เลยครับ
ว่ามึงชื่อไร
ไม่ละบ้านกูนึกว่าชื่อไร ลื้อชื่อไรอะ ชื่อหนูนุ้ยครับ อ๋อ โหลลอยเหรอ หนูนุ้ยนี่ไม่ใช่โหลลอย ชื่อไรว่าโหลลอย หนูนุ้ย โตว่ามันกุ้งเหล่ากูโหลลอย ตรงของหลังนู้นชื่อไรอะ ผมนายเท่งครับ อ๋อ นายเท่งนะ
ชื่อสันมากกู นายเท่ง
ไอ้นุ้ยมึงบอกทีที่ว่ากูชื่อเท่ง มึงเล่นแก่ๆ ได้กูฟัง คือแถวบ้านเราก็เรียกบ่าวเด่นเท่ง อ๋อ มาเลียงเท่ง
มันกลายเป็นลูกบวบเลย มาเลียงเท่ง
ของหลังนู้นชื่อชัยวัฒน์เหรอ
ชื่อชัยวัฒน์
อ๋อ ดีแล้ว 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 ลื้อนี่เป็นคนจงนะ ครับ ว่ามาเถ้าแก่กูไม่ดูแคลน ไม่พูดคงว่านี่ว่าไม่เคยถือทิฐิพังนาง คนเราจะยากดีมีจนเราอย่าไปดูหมิ่นเขา ว่าไม่เคยดูถูกนะ คนเราอย่าไปดูถูกเพื่อน อย่าดูหมิ่นเพื่อน อย่าอาบน้ำได้เลยนะ บนโลกมนุษย์ใบนี้ เมืองเรานี่อยู่ด้วยความเห็นดอกัน ดาบางเมืองจะสบาย อยู่ด้วยความเห็นดอกัน อั๊วเห็นดอลื้อ ลื้อเห็นดออั๊ว เราพลัดแดกก้อยกันนี่นะ
ไว้ดูกันเลย
ข้างในไม่ต้องไปหลบเลย ก็ไม่มากมายเสียเวลา ลอยๆ ครับ ตุ้งกันนี่ลุเนี่ย อยากยกแค่นี้บางนัง ครับ ทำไรอะ ยกแค่นี้ ผมมีเป็นนักร้องครับ จำได้ว่าเป็นนักร้อง อ๋อ เพลงนักร้อง คงเพลงนักร้องนี่มันต้องเสียงดีนะ เสียงไม่ดีไม่ได้เพลงนักร้อง ลื้อเสียงดีไหมอะ ก็แรกไม่เมียก็เจ๊ง
อะไรอะพี่นุ้ย หน่วยไรกู
กว่านี้ตายกู ลื้อเสียงดีอะ ก็ได้เลยครับ ไหนลองร้องเลยที รู้ที่บอกนะ
ไอ้หน่วยครับ
กูร้องได้อ้ำนะครับกู กูร้องแล้วกูเตะกันลูก กันเนี่ยผมได้เป็นนักร้องสักที ลื้อเป็นนักร้อง ถ้าร้องดีอั๊วรับ ถ้าร้องไม่ดีอั๊วไม่รับนะ ได้ เฮ้ย ไหนลองร้องเลย กองลองร้องเลย ร้องเพลงอะไร เพลงน้ำท่วมครับ เฮ้ย ร้องเลย น้ำท่วม น้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้คนแล้งดีกว่าน้ำท่วม ไอ้ยา เสียงดีเว้ย อ๋อ เล่นดีปลู มันว่าปลาวัดนี้ตรวจอย่างปลาว่าเลย พันนี้ถ้าลื้อร้องดี พันนี้อั๊วรับเลย ไอ้ยา เสียงดีเว้ย เย็ดแม่นี่เว้ย ไอ้ยา อยู่บัดนี้เว้ย เสียงน้อยว่า อั๊วอัดให้ลื้อเลย ผมได้เทปอันนั้น อั๊วได้ทำซีดีให้ลื้อเลย อั๊วไม่ใช่ร้องเพลงเดียวนะ อั๊วให้ลื้อร้องทั้งชุดเลย เฮ้ย อั๊วอัดให้ทั้งชุดเลย ให้กูสักชุดกัน ไม่ใช่ลองกองหรอก เป็นหาให้ทั้งชุด ผมว่าจะเป็นนักร้องได้ไหมล่ะ ร้องเพลงได้ด้วย เพลงน้ำท่วมเหมือนกัน อ๋อ ร้องเลย ร้องเลย
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง
พอ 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 ร้องเย็ดแม่ได้บางนั่งอ่ะ เอ้ย เย็ดแม่เลยร้องดี ต้องร้องให้มันได้เพลงดี
ไอ้นุ้ยมันรู้นี่ได้ว่าเจ้าของบริษัทบาร์ที่มัดมาบาบาเลย
อุ้ย มันรับออกด้วยใจวัดร้องโปรดไม่เอาแต่การนุ่งนมจอบ เราหลักกันมันกอกันเว้ย คนเราดวงมันก็เรียกว่า ดวงมันใกล้เลี่ยม
สมพงษ์
เออ โนราเหมือนกันละ อันนั้นดวงสมพงษ์กันละ อันนะ
ค่ะ
อยากจะเป็นอะไรแล้ว คันนี้โหลอยได้เป็นนักร้องนะ ครับ ถึงนายเท่งทำไรอะ ผมเป็นนายหนังครับ ไอ้ซ่า ไอ้ซ่า นายหนังลุงอะ ครับ อ๋อ นายหนังลุง ถึงเล่นนี้ไหมอะ ใช่เลยครับ เว้ย รับจะครึ่ง พอดีว่าบนไว้หนังเลยยังไม่ได้แก้หมอยอะ ไปลูกไปแก้หมอยให้ ใจมันยุกคือครับ ที่ว่าน้ำยางออกใส่
แก้เลยแค่นี้
พอดีว่าบนไว้หนังแล้วว่าให้ไปแก้หมอยให้
หนังนี้มันจะไกลหรอยนี่ครับ
ให้หรอยไม่หรอยก็ให้หมอยหัวขาด เดี๋ยวค่อยโกนเอาแล้วเลยครับ นายเท่งเล่นหนัง ครับ อ๋อ เล่นมาหลายปีแล้วไหม
ก็ใช้ได้เลยครับ
อ๋อ ดีแล้ว ว่ารับจะครึ่ง ถึงโหลอยเป็นไรอะ ผมผู้จัดการหนังเท่ง เป็นไรวะ ผู้จัดการหนังเท่ง ใครโทรรับหนังเท่ง โทรมาที่ผมเป็น นี่ครับ ได้กี่สายแล้วอะ เดือนหนึ่งเหลือแล้ว ไม่เคยโทรเลย นี่อันได้กี่คืนนะ เดือนกี่คืนนะ มันนับยากว่าเดือนกี่คืน คือมัน 3 เดือน 2 คืน
แล้วก็บอกว่าเดือนนู้นไม่ได้
อันถึงไงผมเล่นนะ อ๋อ นี่ผู้จัดการนะ ครับ ว่ารับจะครึ่งนะ นี่คืนนี้ติดมั่งแล้วไหม ได้คืนหนึ่งครับเดือนนี้ เล่นเท่าไหร่อะ ไม่ไปเล่นเพื่อเขาคืนนะ อ๋อ ได้แล้วคืนเดียวครับ กันนายเท่งเล่นหนังว่ารับจะครึ่งนะ ครับ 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 ผมเพื่อความมั่นใจ ผมมัดจำเตือนไว้ก่อนสัก 1,000 นะ ว่ามัดจำไว้เลยเถอะ
แต่นายหนังได้ไปมัดจำเจ้างานหรอก
อ๋อ แล้วเราไม่ดัง ไม่รับหรอกนะ กันก็ไม่รับถึงคุยมัดจำไว้ก่อนเลย ถึงเวลากูไปดู ถึงพอกูไม่ไป
อ๋อ ได้เลยนะปานนั้น ขาดทุนหลายเปรตนั่น
อย่ารอมโปร หนังเท่งอยู่อย่างไร ตัวหนังตัดไม่ได้ดิ ไปไต กะว่ายังต้องจ่ายลื้อ ค่าดักลื้อคืนเท่าไหร่อะ คืน 12,000 12,000 นะ ยังว่าต้องให้ลื้ออีกบึ้งพันนะ เพราะลื้อมัดจำมาแล้ว 1,000
เดี๋ยวแม่งขาดทุนจริงอะหัวเลย ทำ
ให้เปรตนั่นแหละสูญโย